วันนี้เราว่างนะ เราอยากจะมาอัปเดตชีวิตเราให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะ แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครไม่อยากฟังเลื่อนผ่านไปก่อนนะ เพราะมันจะเป็นเรื่องส่วนตัวเราล้วนๆเลย ไม่มีสาระไม่มีประโยชน์อะไรเลยทุกคน แล้วก็ที่เราจะมาทำคลิปนี้ก็เพราะว่ามี FC เนี่ยถามเราเข้ามาเยอะเลยว่าหลังๆเนี่ยทำไมถึงไม่มีรูปคู่กับแฟนเลย แล้วก็เลิกกันแล้วหรอ อยู่ตัวคนเดียวหรอ แล้วก็ทำไมถึงมาอยู่เมืองนอกแล้วไม่คบกับฝรั่ง ทำไมต้องเลือกคบกับคนไทย เราก็เลยอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันเนาะว่าเหตุผลของเราเลยเนี่ยเพราะอะไร ก็ตอนที่เรามาอยู่ประเทศเยอรมันใหม่ๆ เราแต่งงานกับสามีฝรั่งมา แล้วก็เราอยู่ด้วยกันได้ไม่นานค่ะ แล้วเรารู้สึกว่าฝรั่งกับเรามันไม่ค่อยพาสกันเท่าไหร่หรือมันเข้ากันไม่ค่อยได้ เพราะว่าการใช้ชีวิตของเรากับเขามันแตกต่างกัน หลายๆ คนอาจจะบอกว่าเออมันก็ไม่ใช่ทุกคนจริงค่ะ มันก็ไม่ใช่ทุกคนแต่ความรู้สึกเราเราไม่ได้ชอบด้วย แล้วก็เรารู้สึกว่าเราคบกับฝรั่งแล้วเราไม่เป็นตัวของตัวเอง แล้วคนที่เราเจอเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำให้เรารู้สึกแบบนั้น เราก็เลยปิดกั้นฝรั่งเลย อนาคตเราไม่รู้เราอาจจะมีแฟนฝรั่งอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ใครจะไปรู้เนาะ เพราะว่าด้วยความที่เราอยู่แหล่งด้วย ด้วยความที่เราอยู่ประเทศเขาด้วย มันก็อนาคตอะเราตอบไม่ได้ เราจะเล่าให้ฟังนะว่าสำหรับการใช้ชีวิต ครอบครัวฝรั่งกับครอบครัวคนไทยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน ครอบครัวฝรั่งที่เราเจอเนี่ยตอนที่เราอยู่กับสามีฝรั่งเนี่ยค่อนข้างที่จะต่างคนต่างอยู่ไม่ได้มีอะไรมาข้องเกี่ยวกันเท่าไหร่ ต่างคนต่างใช้ชีวิตคือไม่ได้อะไรกันมากมายเนาะด้วยความผูกพันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เห็นว่าเขาจะแบบผูกพันอะไรกันเยอะแยะมากมาย คือแบบใช้ชีวิตต่างคนต่างอยู่อ่ะเออบอกไม่ถูกเหมือนกัน แล้วหลาย ๆ อย่างเขาจะไม่ค่อยมาวุ่นวายกัน ไม่ค่อยเอาง่าย ๆ ถ้าคำสั้น ๆ ก็ต่างคนต่างอยู่นั่นแหละ ต่างจากครอบครัวคนไทย ครอบครัวคนไทยเนี่ยอะอย่างที่เราเจอแฟนเราอย่างนี้ใช่ไหมแฟนเราเนี่ยเราเนี่ยพรุ่งนี้จะครบ10 ปีแล้วที่เรากับแฟนรู้จักกัน แล้วก็คบกันมาแล้วก็แต่งงานกัน แล้วก็สำหรับครอบครัวแฟนกับครอบครัวเราเนี่ยค่อนข้างที่จะโดนสอนมาไม่เหมือนกัน แล้วด้วยความที่เราเองเนี่ยคือออกจากบ้านมาใช้ชีวิตด้วยตัวเอง ตัดสินใจอะไรทุกอย่างด้วยตัวเองตั้งแต่อายุ 15 แล้ว แล้วก็พ่อแม่เนี่ยไม่เคยมาวุ่นวาย ไม่เคยมาคิด ไม่เคยมาตัดสินใจ ไม่เคยมาวุ่นวาย ไม่เคยมาอะไรกับชีวิตเราเลย ก็คือเราอยากทำอะไรเนี่ยก็คือพ่อแม่เราหรือว่าครอบครัวเราเนี่ยเขามีหน้าที่แค่รับรู้ หรือว่าถ้าเราแบบมีเรื่องแย่จริงเราก็แค่จะปรึกษา เขาจะไม่มาตัดสินใจแทนเราว่ามึงต้องอย่างนั้น มึงต้องแบบนั้นแบบนี้แบบนู้นหรือว่าไอ้นั่นดีไม่ดีนู่นนี่นั่นคือเขาจะไม่ใช่แบบนี้ ครอบครัวเราเราโดนสอนมาแบบนี้ไง แต่ว่าครอบครัวแฟนเราเนี่ยก็เป็นคนไทยใช่ไหมเขาเป็นคนไทยแต่ว่าครอบครัวเขาก็ ค่อนข้างที่จะวุ่นวายขายกะปินิดหน่อย ตรงที่ว่าแบบเขาจะมีเรื่องราวอะไรทุกอย่างเขาจะมาวุ่นวายหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันทำให้เราอึดอัด แล้วก็ 10 ปีที่ผ่านมาเราก็อดทนมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือจนวันหนึ่งเราไม่ไหวเราระเบิดเราไม่เอาอ่ะคือเราแบบรับไม่ได้แล้วกับสิ่งที่เราเจอมาแบบนี้ เราก็เลยเลือกที่จะออกมาอยู่ตัวคนเดียว แล้ว ทุกวันนี้ที่ FC ถามมาว่าทำไมถึงไม่มีรูปคู่เรากับแฟนเลย เราเลิกกันแล้วหรอ ก่อนหน้านี้เลิกกันจริงค่ะ คือเลิกกันแล้ว แล้วก็เลิกกันไปประมาณ 2 เดือนกว่าเกือบ 3 เดือน แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาคบกัน แต่ว่าอะไรที่มันพังไปแล้วอะแก้วที่มันแตกไปแล้วอะให้มันกลับมาต่อ มันก็ยากที่มันจะเหมือนเดิมแหละ ตอนนี้ก็คือให้ระยะเวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์หรือว่าให้ระยะเวลาเยียวยาทุกอย่างเนาะก็นั่นแหละทุกคนมันก็เลยทำให้ ไม่มีรูปคู่เลยตอนนี้ แล้วก็หลาย ๆ อย่างด้วยภาระหน้าที่ที่เราจะต้องรับผิดชอบด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างมันทำให้ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป แล้วก็ความรู้สึกอะถ้ามันได้เสียไปแล้วอะมันจะให้มันกลับมาภายในวันสองวันมันก็ค่อนข้างยากค่ะ ทุกวันนี้เราประคับประคองชีวิตคู่ไปด้วยกัน แต่ว่าเราจะพยายามไปได้ถึงไหน อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเราก็ต้องพูดตรงๆเนาะว่าแบบ กับคนไทยเนี่ยเราก็คบกันมานานก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่า10 ปี แต่ว่าคือแต่ทุกอย่างอ่ะมันไม่เหมือนเดิมอ่ะมันไม่เหมือนเดิมก็คือไม่เหมือนเดิมอะทุกคนแต่ถ้าถามว่าทำไมแล้วทำไมไม่ตัดไปเลยแล้วหาคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ มันก็ยังมีจุดที่ความผูกพันหรือว่าอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เรายังตัดกันไม่ขาดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราต้องเฟียซุกหรือว่าทำให้เราจะต้องประคับประคองกันไปต่อก่อน แต่ว่าอนาคตจะไปต่อได้หรือว่าจะพังก็ช่างมัน แล้วก็หน้าที่เราตอนนี้ก็เรารับผิดชอบ ในส่วนของร้านเราหน้าที่หาเงินทำงานหาเงินใช้ชีวิตของเราไป หาความสุขของเราไป เพราะว่าตอนนี้เรา40แล้วเราจะมา อะไรกับความรักมากมายก็ไม่ได้แล้ว เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเดินหน้าด้วยเงินนะทุกคน ถ้ามีเงินเดี๋ยวทุกอย่างก็มาเอง เดี๋ยวความสุขก็มาเอง เราคิดแบบนี้นะตอนนี้นะ ใครอาจจะไม่ได้คิดเหมือนเรา แต่เราคิดแบบนี้ณเวลานี้ ถามว่าเอาแล้วถ้าสมมติว่ามีปัญหากับครอบครัวเขาจริง ๆ แล้วถ้าเรากลับมาคบกันแล้วมันจะเป็นไปได้เหรอที่แบบคนสองคนจะกลับมาคบกัน โดยที่แบบไม่เอาครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะบอกได้เต็มปากเลยว่าสำหรับเราเราเอาแต่คนที่เรารัก แล้วก็ลูกเขาแค่นั้น ส่วนครอบครัวสุดท้ายแล้ว ครอบครัวมันตัดกันไม่ขาดอยู่แล้ว เขาอยากจะ contact กับครอบครัวเขาก็เรื่องของเขา แต่เราขอเลือกที่จะเดินออกมา เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่เราอยู่กันมาเนี่ย คือเราเต็มที่กับทุกอย่างแล้ว แล้วก็มันไม่ได้เป็นแบบ ที่เราคิด แล้วเขาก็ไม่ได้แบบรักเราเหมือนที่เรารักเขา เราก็เลยเลือกที่จะอยู่ของเราแบบนี้ดีกว่า มันก็สบายใจดี แล้วก็ตอนนี้เราก็สบายใจ เพราะว่าการพึ่งพาอาศัยอะไรหลายๆอย่าง เราก็ไม่ได้พึ่งพาอะไรเขามากมายอยู่แล้ว แล้วก็ทุกวันนี้ไม่ได้คอนแทคกับใคร เราก็มีความสุขดี เราอยู่ประเทศเยอรมนีตัวคนเดียวค่ะ แล้วก็เรามีเพื่อนที่ดี เพื่อนคนไหนไม่ดีเราก็ตัดเหมือนกัน มันไม่ใช่ว่าโอ๊ยอีนี่มีปัญหากับทุกคน ขนาดเพื่อนมึงก็ยังไม่มีเลยนู่นนี่นั่น คนที่รู้จักเราจริงๆอ่ะก็จะรู้นะว่าเราอ่ะเป็นคนที่แบบเราก็ไม่ได้แย่ แต่ว่าคือบางทีด้วยบุคลิกภาพเราหรือว่าสไตล์เราหรือว่าแบบ คาแรคเตอร์เรามันทำให้ทุกคนแบบหมั่นไส้แล้วก็เกลียดเรา หรือว่าด้วยปากเราแบบนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เรา เขาตัดสินเราไปแล้วอะว่าเราเป็นคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเพื่อนเราคบจริงๆตอนนี้เพื่อนที่ดีมีค่ะ มีเพื่อนที่เป็นฮิวใจที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมี แล้วหลายๆคนอาจจะคิดนะว่าเราญาติพี่น้องล่ะนู่นนี่นั่นเราไม่ได้คอนแทคกับใครเลย เราไม่ค่อยได้ติดต่ออะไรกับใครทั้งสิ้นเลย เราอยู่คนเดียวจริงๆค่ะ เราใช้ชีวิตตัวคนเดียวเลยในประเทศเยอรมัน แล้วก็ถ้าเราไม่มีแฟนหรือว่าไม่มีสามีคนเนี้ย คนไทยที่เราอยู่ด้วยกัน เราก็ไม่มีใครแล้ว แล้วก็ถามว่าเราอยู่ได้ไหม เราอยู่ได้ เพราะว่าเราอยู่เพื่อตัวเราเอง เราไม่ได้อยู่เพื่อคนอื่น เรารู้ว่าหน้าที่ของเรา เรามาประเทศเยอรมนี เรามาอาศัยอยู่ที่เนี่ย เพราะอะไร ลูกเต้าเราก็ไม่มีค่ะ ไม่มีใครเลย เราอยู่ตัวคนเดียวจริง เพื่อนๆสนิทเราก็มี เพื่อนๆที่รักเราก็มี เข้าใจเราก็มี คนที่อยากคุยกับเราก็เยอะ คนที่เกลียดเราก็มากมายเช่นกันเนาะ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าการที่เรามาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะทุกคน ถ้าเกิดว่าใจไม่แข็งหรือว่าแบบไม่สตรองจริงๆ มันก็อยู่ยาก ยิ่งถ้าเกิดว่าแบบอยากจะมาอยู่โดยที่แบบไม่มีใครเหมือนเราอย่างเงี้ย ถ้าไม่เข้มแข็งจริงก็แย่อยู่นะ ทุกคนก็แย่อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบเดินหน้าแล้วถอยหลังไม่ได้แล้วขึ้นหลังเสือลงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นเหมือนเรานี่แหละทุกคนก็คือแบบสู้ไปใช้ชีวิตไปหาความสุขใส่ตัวไป ในมุมมองของเราหรือว่าในความคิดของเราตอนนี้นะ เมื่อก่อนอะแคร์คนอื่นทุกคนเลย แคร์ทุกคนไปหมดเลย แต่เดี๋ยวนี้เรามองว่าเราไม่แคร์ใครแล้ว เราแคร์ความรู้สึกเราพอ เพราะว่าด้วยความที่เราก็รู้อยู่แล้วว่าเราไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร แล้วก็ใครจะรักเราก็รัก ใครไม่รักเราก็ไม่ต้องรัก ใครที่อยากจะว่าเรา ใครจะตัดสินเราว่าเป็นยังไงก็แล้วแต่เลย เพราะสุดท้ายแล้วคนที่รู้ดีที่สุดก็คือตัวเรา แล้วก็คนที่หาให้เรากินก็คือตัวเราอีกนั่นแหละเนาะ ประมาณนี้จ้ะ เนาะ เข้าใจเนาะ FC ก็คือแบบทุกคนต่างคนต่างมีชีวิต ต่างคนต่างใช้ชีวิต หน้าที่ของแต่ละคน เป้าหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน อันนี้แหละที่เราอยากจะมาอัปเดตให้ฟังกันนะคะ ว่าที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้มันก็จะประมาณนี้จ้ะ